สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ทุกท่าน ที่นิยมชื่นชอบและศรัทธาในพระเครื่องนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์นะครับ วันหยุดก็ไม่มีอะไรมาก อ่า ก็เลยถือโอกาสนะครับ พาพี่ๆเพื่อนมาชม และ ศึกษา สำหรับคนที่ชื่นชอบ วัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่นะ ผมก็อยู่ใน อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง นะครับ ไม่ได้เป็น ผู้ เชี่ยวชาญหรือเก่งกาจอะไรนะในในใน วัตถุมงคลของหลวงปู่ทิม แต่ว่าก็พอที่จะรู้นะครับ พอที่จะรู้แล้วก็ รับเช่านะ ถ้ามีถ้ามีนะครับ รับเช่านะ วัตถุมงคลหลวงปู่ทิมทุกรุ่นนะครับ ผมผมรับเช่านะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ถ้ามีนะ ของหลวงปู่ทิม แอดไลน์มาส่งรูปมาให้ผมดูเลยนะครับ ก็รับเช่าให้ราคาดี <coughs> รับเช่าให้เช่านะครับ อ่าท่าน ท่านมีท่านส่งรูปมานะครับ ทางไลน์ ไม่ต้องรับประกันนะครับ ผมซื้อแบบรับไม่ต้องรับประกันนะครับ จบแล้วจบเลย อ่า แต่เวลาผมขายเนี่ย ผมจะขายแบบรับประกันให้ลูกค้านะครับ ท่าน ท่านใช้เงินผมได้สบายใจเลยนะ ถ้าผมซื้อแล้วไม่มีคำว่ารับประกันนะครับ มา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพามาชมเลยนะครับ อ่า องค์นี้เนี่ยเป็นบล็อก บล็อกสองนะครับ บล็อกสองพิมพ์ใหญ่นะ นะครับ พิมพ์ใหญ่ เป็นบล็อกสอง ทำไมถึงเรียกว่าบล็อกสอง เอาตรงๆเลย จากคนพื้นที่เลยนะ เขาไม่ได้บอกว่า ไม่ได้บอกว่าบล็อกนี้เป็นบล็อกสองนะครับ จริงๆแล้วบล็อกนี้น่าเป็นบล็อก บล็อกแรกๆเลยนะ อ่า นี่นะครับ บล็อกแรกๆของหลวงปู่เลยนะ แต่พวกเซียน เซียนห้างครับ เซียนเขาเรียกว่าเซียน พวกเล่น ปีหนึ่งเจ็ดอะสายมาตรฐานแล้วนะฮะเขาจะ เขามาแยกบล็อกนี้เป็นบล็อกสองนะครับ แล้วจะมีบล็อก บล็อกบล็อก <coughs> บล็อกแรก บล็อกแรกเขาบอกว่าเป็นบล็อกนิยมจะเป็นอีกบล็อกหนึ่งนะ อ่า นี่นะครับ บล็อกแรก บล็อกนิยมของเขาเนี่ย รายละเอียดตรงซุ้มอะไรพวกนี้ครับ เกศบัว นะครับ เนี่ยเขาจะผิวสวยชัดเจนนะ ของบล็อกแรกนะครับ แต่ถ้าเป็นบล็อกสองเนี่ย มัน มันจะไม่ค่อยติด ตรงซุ้มบัว ไอ้ตรงเนี่ยครับ เส้นตรงซุ้มบัวเนี่ย มันจะไม่ค่อยติดชัด ก็เลย อ่า และทั่วแล้วแล้วหลังยันเนี่ยเนี่ยข้างหลังตัวหนังสือเนี่ย จะไม่ค่อยคมนะครับ ไม่ค่อยคม เขาก็เลยตีเป็นบล็อกสอง แต่ผม ผมว่าบล็อกเนี้ยน่าจะเป็นบล็อกแรกนะครับ เพราะว่าการกดพิมพ์ยังไม่คมชัดยังไม่สวยงามนะ ต่อมาก็เลยพัฒนามาปรับปรุงแก้ไขแม่พิมพ์ ให้มันคมชัดและสวยงาม จริงๆแล้วผมว่าบล็อกนี้น่าจะเป็นบล็อกแรกด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ายัง การกดพิมพ์รายละเอียดเส้นสายต่างๆมันยังไม่คมชัดนะครับ อ่ะ อ่ะเขาว่าไงก็ ก็ต้องว่าตามกันไปนะครับ เขาบอกเป็นบล็อกสอง ก็บล็อกสองก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วผมว่าบล็อกเนี้ย น่าจะเป็นบล็อกแรกด้วยซ้ำนะ มามาดูว่านี่ฮะดูเนื้อนะครับ เนี่ยครับดูเนื้อนะครับพี่ๆเพื่อนๆดู จำให้ดีนะครับจำให้ดีนะดูเนื้อนะครับ เนื้อเขาจะไม่แข็งนะครับ เนื้อเขาจะไม่แข็งกระด้างนะเขาจะมีความ อ่านุ่มฟูนะครับถ้าส่องดูจะเห็นนะเนี่ย มีความนุ่มฟูนะครับ ไม่แข็งกระด้างนะ นี่ครับ พระดูง่ายครับถ้าใครมี ดูอย่างเงี้ยดูตาเปล่านะครับอ่ะ นิ้วท่านจะคมมากเลยนะเนี่ยเนี่ย อ่ะลงกล้องให้ดู นี่เห็นไหมครับ เนี่ย ในบางองค์ที่ติดชัดจะเห็นเส้นขีดบางๆนะ อ่ะเดี๋ยวเอาดินสอให้ดู นี่ครับบริเวณเนี้ยจะมีเส้นขีดบางๆนะครับ เนี่ยครับทะแยงขึ้นไปครับ ในองค์ที่ติดชัดนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ย อยู่ตรงกลางนะครับมันจะมีเส้นขีดบางๆเนี่ยเนี่ย อยู่ตรง กลางมือนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย มีหูมี <coughs> มีหูมีตานะครับเห็นไหมครับ มีหูหูชัดเจนตาก็มีจมูกนะครับ อืมดูดูความ สวยงาม นะครับ ถ้าใครมีแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้ผมรับเช่าที่แสนนะครับ หนึ่งแสนบาทนะครับมาเอาได้เลยนะครับ แอดไลน์ส่งรูปมาดูนะครับ ถ้าสวยๆแบบนี้นะรับรับเช่าที่แสนขึ้นนะครับ อ่า เช่าทุกบล็อกนะครับบล็อก บล็อกนิยม อ่าบล็อกแรกนิยมก็รับเช่าในในราคาหลักแสนนะครับ ขึ้นอยู่ที่สภาพนะใครมีก็ลอง add add ไลน์แล้วส่งรูปมาดูนะครับผมรับเช่านะ เนี่ยครับ ตรงเนี้ยดูง่ายครับดูง่ายมากยิ่งด้านหลังยิ่งโอ้โหจบเลย อย่างเงี้ยจบเลยครับ จุดสังเกตนะครับให้จดจำใบหน้าหลวงปู่นะบางองค์จะ บางองค์จะติดคิ้วชัดเจนเลยนะบางองค์นะครับ องค์ที่ไม่ทาบอลจะจะดูง่ายนะ แต่องค์นี้ทาบอลนะครับ รายละเอียดเส้นสาย ก็จะมีโดนบอล บอลกบกบกลืนไปบ้างนะแต่ก็ยังพอเห็นอยู่ นะครับ อ่ะ จดจำพิมพ์นะครับพิมพ์และเนื้อนะ เนื้อต้องไม่แข็งกระด้างนะพี่ๆเพื่อนๆ ใครมีแบบนี้นะครับ แบบนี้นะบล็อกสองนะครับ ผมรับเช่าสตาร์ทที่หนึ่งแสนขึ้นนะแล้วแต่สภาพ ส่งรูปมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องรับประกันนะ ผมดูเองเช่าเองนะครับไม่ต้องรับประกัน อ่ะมาดูองค์ต่อไปครับ องค์เนี้ยเป็นพิมพ์เล็ก เนี่ย เนื้อออกเขียวนะครับเขียวเทาวันหลงนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้เป็นบล็อกรองพิมพ์นะครับพิมพ์เล็กบล็อกรองพิมพ์ ให้ดู บล็อกรองพิมพ์นี่รายละเอียดเขาจะไม่ชัดนะ เขาจะไม่ค่อยชัดนะครับ จดจำให้ดีนะพี่ๆเพื่อนๆนะ ถ้าใครมีแบบนี้นะครับ ใครมีแบบนี้ผมรับเช่าที่หลักหมื่นนะ อ่า ส่งรูปมาได้เลยนะครับผมรับเช่าที่หลักหมื่นกลางๆนะ แล้วแต่สภาพนะครับ ภาพบล็อกลองพิมพ์นี่เขาจะไม่ค่อยสวยหรอก ไม่คมชัดนะครับ ใครมีส่งรูปมาได้เลยนะครับ รับเช่าหลักหมื่นนะครับ มาดูองค์ต่อไปนะครับ อ่านี้องค์ นี่ก็เรียกว่าบล็อกรองพิมพ์นะครับพิมพ์เล็กบล็อกรองพิมพ์นะ นี่นะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ดู นะนะครับ เขาจะไม่ชัด พิมพ์พิมพ์จะไม่ชัดนะครับ เนี่ย อันนี้องค์นี้เป็นเนื้อว่านดอกทองนะครับ บล็อกประสบการณ์บล็อกรองพิมพ์อ่าไม่ใช่บล็อกสองนะครับแต่ของหลวงของหลวงปู่มีประสบการณ์แทบทุกแทบทุกรุ่นแหละครับ อ่าแต่ที่เขาเรียกกันครับบล็อกประสบการณ์นะครับบล็อกสอง พระหลวงปู่จะเด่นนะครับขุนแผนเนี่ย เมตตามหานิยมนะครับขาขาย อ่า แล้วก็แคล้วคลาดนะครับ ครบเครื่องนะ ทำไมถึงราคาค่อนค่อนข้างที่จะแพงเพราะว่า พุทธคุณนะครับเป็นที่ประจักษ์นะครับ ใครมีนะครับ ใครมีก็ คือแบบ ประสบการณ์นะครับ ก็เลยเป็นที่ต้องการราคาก็เลยขยับสูงนะครับราคาก็เลยแพง จดจำให้ดีนะครับดูเนื้อจะดูเนื้อนะครับ ตัวหนังสือคำว่าหลวงพ่อทิมวัดไร่วารีเขาจะไม่ค่อยชัดนะบล็อกสองนะครับไม่เหมือนบล็อกแรกนะบล็อกแรกเขาจะชัด บล็อกแรกก็เล่นหากันหลายๆ หลายๆแสนนะครับประมาณ ถ้าได้สวยหน่อยก็ สี่ห้าแสนนะครับบล็อกแรกนะอันนี้เป็นบล็อกสองก็ ราคาก็ลดหลั่นลงมาหรือแสนกว่าๆนะครับ เจ็ดแปดหมื่นถึงแสนกว่าๆแล้วแต่ที่เนื้อแล้วก็สภาพนะ ดูนะครับให้จดจำพิมพ์ทรงนะ ดูเนื้อนะครับ เนื้อจะ เนื้อเขาจะแห้งแล้วนะแต่ว่ายังมีความเรารู้กล้องเนี่ยจะมีความนุ่มนะ อ่านุ่มนวลตานะครับนุ่มไม่แข็งกระด้างนะแต่แห้งนะครับ เนี่ย <coughs> เดี๋ยวถ้าวันไหน วันไหนได้บล็อกแรกมานะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ไหมยังไงนะครับเพราะ ราคาค่อนข้างสูงเหลือเกินนะครับ ถ้าได้มาก็จะเอามา ลงให้ชม นะครับว่าดูยังไงตำหนิตรงไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้มาตอนไหนหรือไม่รู้จะได้มาหรือเปล่านะเอาเป็นว่า ถ้าใครมีแบบแบบเนี้ยที่ผมลงนะครับ ลองส่งรูปมานะครับแอดไลน์ส่งรูปมาดูได้เลยนะ ผมจะตีราคาให้นะครับว่า เช่าประมาณไหนยังไงนะครับ ไม่มีกฎราคาครับ แต่ต้องเป็นราคาที่ผมไปต่อได้นะ อ่า ส่งรูปมาอ่าถ้าโอเคพอใจนัดเจอนะครับตกลงราคา ผมซื้อคือจบเลยครับไม่ไม่ต้องพี่ไม่ต้องมารับประกันนะซื้อเลยจบเลย ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะมีก็ลองลองลองแอดไลน์แล้วส่งรูปมาให้ดู นะครับ รับเช่าครับ ไม่รับเช็คนะครับไม่รับเช็คพระนะ สายหลวงปู่ทิมนะครับ ไม่รับเช็คพระเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ มีปัญหากับ คนที่ปล่อยมานะครับแต่ว่าถ้าถ้า ถ้าแบบ ถ้าถ้าเจอแล้วแบบ ผมผม ดูผมแท้นะหมายถึงว่า ผมดูแท้เนี่ยผมจะขอเช่าเลยนะสามราคาแต่ว่า จะไม่รับเช็คพระนะครับ จะไม่รับเช็คพระ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้มันมีนัดนะครับมีนัดที่ ตลาด ตลาดพระสุจิระนะครับนัดใหญ่เดี๋ยว สักพักหนึ่งนะครับจะออกไปนะครับว่าจะได้พระอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวถ้าได้อะไรมายังไงแล้วผมจะ อ่า เอามาลงใน อี พี ต่อไปนะครับ ฝาก ฝาก พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวท่าน อ่า อี พี ต่อไปท่านจะไม่พลาดนะว่าผมได้อะไรมาใหม่บางทีก็ มีหลากหลายสายนะครับเล่นหลากหลายสายนะครับ บางทีก็ ถูกบ้างแพงบ้างนะครับตามทุนมาแต่เรารับประกัน พระแท้ทุกองค์ทุกนะครับถ้าเก๊คืนเต็มนะครับ ครับขอบคุณครับสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ